สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงหน้าเว็บเปลี่ยนไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูแพทปรับปรุงประจำสัปดาห์ก่อนนะครับมันปิดปรับปรุงพรุ่งนี้แหละแต่เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างสงครามร้อนละอุแต้ม double สงครามนะครับมาอีกแล้วหนึ่งอาทิตย์ เอ้ยเทศกาลปั๊มเหรียญนี่เอง นะผมก็จะมีชิงเจ้ายุทธนะครับวอสำนักนะครับวอฝ่ายวอป้อมปราการวอวิญญาณและวอช่วงชิงนะครับผมนะสองเท่าหมดเลย ต่อมาจำหน่ายที่สายวอคลิกได้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับผมก็ค่อยเรื่องเรื่องกันของพรุ่งนี้ ต่อมา สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบแปด กันยานะครับผม ก็ ปรับคูณยาวนะครับยี่เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ก็จะเป็นเซิร์ฟบอลบันกับเซิร์ฟสวรรค์นะครับจะ อี เอ็กซ์ พี และค่าพิชิตคูณสามนะฮะ ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเซิร์ฟราชันนะฮะราชันกระบี่นะครับจะเป็น buff ปาร์ตี้สามสิบเปอร์นะฮะผมโอเคประมาณนั้น กิจกรรมผลิตไอเทมจากชิ้นส่วนพระจันทร์นะฮะ ชิ้นส่วนพระจันทร์กระต่ายนะครับกระต่ายกระต่ายแน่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  นะครับผมเอาขนนกมา craft เล่นนะครับผม ก็ทุกๆครั้งที่เสียตังขนนกก็ หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งร้อย เอ็ม นะรู้สึก ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมเอามา craft เล่นนะไม่ได้รวย ต่อมาคลุมประจำเดือนอ่าคลุมประจำเดือนเหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมกระต่ายแสงจันทร์เอ่อกิจกรรมกระต่ายแสงจันทร์ต้อนรับเดือนกันยาก็เหมือนเดิม สัตว์เทวะกระต่ายเหมือนเดิมนะครับ คุมบอสกิ่งท้อก็เมืองเหมือนเดิมนะครับกีโบนัสประจำปีเหมือนเดิมปรับปรุงและอัปเดตไม่มีครับแค่ สำหรับแพทนี้ก็เอาง่ายๆเลยก็คือ ลง buff วอลแล้วก็ขายของ <laughs> นึกอยู่นึกอยู่ลง buff วอลแล้วก็ขายของเท่านั้นครับจบไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็เหมือนเหมือนยื้อเวลาให้ผ่านไปเป็นเดือนๆไปนะค่อยว่าอีกทีก็เดือนหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจบ๊ายบายครับผมไปแล้ว